สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวไก่ชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับผม รวมถึงผู้ติดตามด้วยนะครับผม ในค่ำคืนนี้ผมก็จะมาพูดถึงยารักษาไก่ชนที่จำเป็นนะครับผม เผื่อว่าหลายๆคนยังไม่ทราบนะครับว่ามียาพวกนี้อยู่นะครับผม เป็นยารักษาและป้องกันนะครับผม รวมถึงวิตามินเสริมด้วยนะครับผม ตัวแรกก็จะเป็นซุปเปอร์กรีนนะครับผม เป็นยารักษาและป้องกันโรคหวัดต่างๆในไก่ชนนะครับผม หวัดหน้าบวมคอคอก ขี้เขียวขี้ขาว เป็นยาที่ผมใช้บ่อยเช่นกันนะครับผม แล้วก็ซุปเปอร์กรีนพลัสนะครับผม เป็นยารักษาและป้องกันโรคทางเดินหายใจ โรคหวัดที่รักษาไม่หาย หวัดหน้าบวม คอดัง คอคอก โรคขี้เขียว โรคขี้ขาว โรคอหิวา และอีกตัวนะครับ เอ็กตาพลัสนะครับผม เป็นยารักษาโรคหวัดต่างๆในไก่นะครับผม หวัดคอคอก คอดัง ท้องเสีย อหิวาในไก่ ออกฤทธิ์เร็ว เป็นยาที่ผมใช้นานทีนะครับผม และอีกตัวนะครับผม เป็นยายูคา รักษาโรคหวัดหน้าบวม โรคหวัดต่างๆ คอคอก คอดัง ขี้เขียว ขี้ขาว อหิวา ตาเจ็บอักเสบ หลังจากการชนนะครับผม ซุปเปอร์ไวต้า เป็นยาสำหรับฉีดไก่ชนที่ไม่สบาย เบื่ออาหาร อ่อนแอ ไม่สมบูรณ์ บำรุงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ หรือฉีดก่อนชนหรือหลังชน โดยผสมกับ A100 หรือยูคา จะได้ผลดี ทำให้ไก่ฟื้นตัวได้เร็ว เป็นยาที่ผมใช้นานๆทีนะครับ และอีกตัวนะครับผมซุปเปอร์ A100 นะครับผม เป็นยารักษาอาการอักเสบเฉียบพลันหลังการชน ไก่เจ็บตีน ข้อบวม ขาบวม ขาอ่อน ฉีดหลังจากการผ่าหน่อไป หรือประหลวด ทำให้แผลหายไว เป็นยาที่ผมใช้บ่อยเหมือนกัน ส่วนมากจะใช้ฉีดหลังการชนซะส่วนใหญ่ ออกซิไซคลิน เป็นยาสำหรับสัตว์หลายชนิด แต่สำหรับไก่ชนเป็นยารักษาโรคระบบทางเดินหายใจชนิดเรื้อรัง โพรงจมูกอักเสบ ข้อบวม หลอดลมอักเสบ เพนิซิลลิน V 500,000 เป็นยาที่รักษาไก่ขันไม่ออก คอดัง ไก่เป็นฝีดาษ ซุปเปอร์คลิก เป็นยาหยอดฆ่าพยาธิในตาไก่ หยอดเพียงหยดเดียว พยาธิจะตุยในทันที เป็นยาที่ผมนานๆใช้ที ยูซีแฟก เป็นยาเร่งการเจริญเติบโตของสัตว์ แข็งแรง ต้านทานโรค น้ำหนักดี โตเร็วกว่าปกติ 30% ไบโอ B12 เป็นยาปฏิชีวนะผสมวิตามินชนิดละลายน้ำสำหรับสัตว์ปีก เพื่อป้องกันและรักษาโรคติดเชื้อทางระบบหายใจ โรคหวัดหน้าบวม ยานี้ผมใช้เป็นประจำให้ไก่กินตั้งแต่เกิดจนไปถึงเลี้ยงออกชน คาโตซานเป็นวิตามินบำรุงสัตว์ แต่สำหรับไก่ชนจะช่วยทางด้านเสริมสร้างกระดูก ทำให้ไก่ฟื้นตัวได้เร็ว บำรุงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ทำให้คึกคัก ไข่ใบใหญ่ ไก่แม่พันธุ์ออกไข่ได้ดี ยานี้เป็นยาที่ผมใช้ประจำ และนินาซอนเป็นยาฆ่าเชื้อรา ยาที่ใช้รักษาขี้กากไก่ กิน 1 เม็ดครั้งเดียว เป็นยาที่ผมใช้บ่อยเช่นกัน ยาทุกตัวจะมีวิธีใช้ที่กล่อง ผมเพียงแค่เสนอสรรพคุณให้ทราบ และยาทุกตัวสามารถใช้รักษาได้จริงๆ เพียงแต่อาการของการรักษานั้นไม่เหมือนกัน บางตัวเป็นหนักมากจนยาเอาไม่อยู่ บางตัวเป็นขั้นเริ่มต้นก็สามารถรักษาได้ เราต้องสังเกตตัวไก่ตัวรักให้ดี ถ้าเริ่มเห็นมีอาการป่วยก็รีบรักษา อย่าปล่อยไว้นานก่อนที่จะรักษาไม่หาย